แม่จะไปตลาดแกอยู่เฝ้าบ้านด้วยล่ะ นี่แกจะไปไหนอ่ะ
จะไปข้างนอกเดี๋ยวเพื่อนมารับ
ก็ฉันบอกว่าไม่ให้แกไปไง แพลว แพลว
มีอะไรแม่เรียกซะเสียงดังเชียว
แม่จะไปตลาดแกอยู่เฝ้าบ้านด้วยล่ะ
โอ้ยน่าเบื่อแพลวจะไปเที่ยวนัดกับเพื่อนไปแล้วด้วยเนี่ย
ไม่ได้แกห้ามไปไหนแกต้องอยู่เฝ้าบ้านดูบ้านด้วยล่ะ
ว้าวอะไรนักหนาเนี่ย ฮัลโหลพี่หมิง วันนี้อย่าลืมมารับแพลวด้วยนะ
ได้สิจ๊ะ พี่กำลังไปเลย
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
แพลว แพลว เฮ้ยไปไหนเนี่ยเรียกตั้งนานไม่ได้ยิน ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆลูกคนนี้
ฮัลโหลแม่มีอะไรอีกเนี่ย
นี่แกอยู่ไหนฉันบอกให้แกเฝ้าบ้านไม่ใช่เหรอ
ก็แพลบอกแม่แล้วไงว่าแพลมีนัดกับเพื่อน
แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยแกรีบกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
เที่ยวเสร็จเดี๋ยวก็กลับเองแหละแม่ พูดมาก
ลูกคนนี้
พี่หมิงวันนี้สนุกมากเลยอ่ะแพลอยากเที่ยวกับพี่อีกอ่ะ
ได้สิ แต่ตังค์พี่ไม่มีแล้วนะ
แพลมีวิธีแพลอ่ะจะขโมยเงินแม่
จะดีเหรอ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แม่แพลวรวย เอานิดเอาหน่อย ไม่เป็นไรหรอก
งั้นเดี๋ยวแพลบอกพี่อีกทีนะ
แพลวนั่นใครอ่ะ
แม่ตะโกนทำไมเนี่ยนี่พี่หมิงรุ่นพี่ของแพลว
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาไหว้ฉันหรอกไปเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่
มาเลยนะน้องตัวดีมานี่เลยนะ มานี่
นี่แม่จะมาห้ามแพลแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมฉันจะห้ามไม่ได้เดี๋ยวนี้แกชักปีกกล้าขาแข็งแล้วนะ
ทำไมล่ะแม่จำไว้เลยนะว่าแม่ห้ามแพลไม่ได้
แพลว นั่นแกจะทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่
เปล่าอะไรแกโกหกก็ฉันเห็นแกจะขโมยเงินฉัน
ก็บอกว่าเปล่าไงเซาซีอยู่ได้น่ารำคาญ
นี่ ฉันเลี้ยงแกไม่ดีหรือยังไงทำไมถึงทำตัวแบบนี้
พี่หมิง
ฮัลโหลว่าไงน้องแพลว
พี่หมิงมารับแพลหน่อยนะคะแพลอยากเที่ยวแล้วว่าวันนี้แพลเลี้ยงเอง
จริงเหรอได้สิเดี๋ยวพี่ไปรับนะ
ค่ะพี่
แพลว นั่นแกจะไปไหนอ่ะ
จะไปข้างนอกเดี๋ยวเพื่อนมารับ
ไม่ได้ฉันไม่ให้แกไป
แพลจะไปแม่ห้ามแพลไม่ได้หรอก
ก็ฉันบอกว่าไม่ให้แกไปไง แกเอาเงินนี้มาจากไหน ฉันถามว่าแกเอาเงินนี้มาจากไหน
แพล
แกทำแบบนี้ได้ไงฮะอีลูกเนรคุณ
แพลมันเลวแม่ก็ไม่ต้องมายุ่ง
แพลว
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอแพลว
อย่าเพิ่งถามรีบๆไปก่อนนะพี่
ทำไมวันนี้แพลวน่ารักจังเลย
พูดจริงเหรอพูดแบบนี้แพลก็เขินแย่เลย
จริงสิ
พี่หมิงแพลอยากกลับบ้านแล้วอะ
จะรีบไปไหนไหนสัญญาว่าจะอยู่กับพี่ทั้งวันไงวันนี้
ก็ตอนนี้แพลอยากกลับแล้วอะ
เรื่องมากจริงอีนี่
ทำไมพี่หมิงพูดแบบนี้อะ
ที่กูยอมคบกับมึงอะก็เห็นว่าบ้านมึงรวยคงหลอกง่าย และกูอยากได้มึงแค่นั้นแหละ ถ้ามึงเรื่องมากแบบนี้กูไม่รู้จะคบมึงทำไมวะ เสียอารมณ์
พี่หมิง แพลอยากกลับบ้านแล้วไปส่งแพลหน่อย
เก่งมากก็กลับไปเองเลยไป
พี่หมิง พี่หมิง
แพลว
แม่
นี่ลูกเป็นยังไงบ้าง ทำไม ถึงเดินมาล่ะ
มันหลอกแพลวอะแม่ มันคบกับแพลวเพื่อหวังแค่เงินอะ แพลวผิดไปแล้วแพลวขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูก ให้ความผิดพลาดอ่ะมันสอนลูก เมื่อลูกทำผิด ไม่มีแม่คนไหนหรอกที่จะโกรธและเกลียดลูกได้ มีแต่จะโอบกอด และให้อภัยลูกได้เสมอ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะลูก
ค่ะ แพลวก็รักแม่นะ